สูตรของเราโดยเฉพาะค่ะ ต้องกรอบนอกนุ่มในค่ะ ค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ แป้งทอดกรอบทอดหอยทอดของเราก็ผสมเองค่ะ คือมีแป้งทอดกรอบแล้วก็ แป้งมันนะคะ ผสมด้วยกัน ก็จะทำให้กรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในนะคะ ทานแล้วอร่อยค่ะ ค่ะ ตำกระด้งของเราก็จะจัดเป็นเซต เสิร์ฟทั้งกระด้งเลยนะคะ เราก็ใช้น้ำมันน้ำปลาอย่างดีเลยนะคะ
อ๋อครับผม
ใช้น้ำมะนาวสดนะคะ
อันนี้มะนาวแท้เลย
ค่ะ คั่วถั่วก็คั่วเองนะคะ
อ๋อถั่วคั่วเอง
ค่ะ คั่วเอง
อืม
นี่คุณลูกค้าเขาสั่งรสจัดแต่ไม่เผ็ด
อ๋อ
<laughs>
ชำนาญมากเลย ร้านเปิดมานานไหมครับผม
เปิดมาได้4 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ4 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่เมื่อก่อนคุณแม่ขายนาน อยู่นานมากตั้งแต่ผัดไทยนี่เป็นสูตรโบราณของคุณแม่เลยค่ะ ขายตั้งแต่ห่อใบตองอะค่ะ ห่อใบตองใบ ห่อละ50 ตังค์สมัยคุณแม่ขาย เป็นสูตรโบราณเลยค่ะ มีไข่ มีแคบหมู มีเกี๊ยว ปลากรอบ ค่ะ เยอะค่ะ ขนมจีน ค่ะ เกี๊ยวทอดนี่เราก็ทอดเองหมดเลยค่ะ
อ๋ออันนี้คือของใหม่ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ ใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ
ครับคุณภาพมากเลยครับผม
ขนมจีน กระด้งนี้ไม่ถึง100นะคะเนี่ย กระด้งทั้งกระด้งนี้ไม่ถึง100ค่ะ
ราคาถูกมากครับผม
ค่ะ เด็กๆก็ทานได้ว่าติดกับมหาลัยค่ะ เด็กๆบางทีก็ออกมาทานกัน เซตนี้ก็ 99 บาทค่ะ มีจัดมาทั้งกระด้งเลยนะคะ เชิญลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านมาลองชิมลองทานได้นะคะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาผัดไทยเข่งค่ะ
คือก๋วยเตี๋ยวหมูใช่ไหมครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณนะ แล้วก็หมูสับสับสดแล้วก็ลูกชิ้นสด
คือไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่ผงชูรสนะ ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ภาชนะกะลาเป็นธรรมชาตินะ
ครับ
เพื่อความสะอาดนะเรียบร้อยแล้วครับ
และแล้วอาหารที่เราสั่งไปก็ได้มาถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีผัดไทยมีส้มตำมีหอยทอดแล้วก็น้ำสมุนไพร แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวกะลาด้วยอีกถ้วยหนึ่ง ทั้งหมดเลย แต่ละอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับว่า แต่ละอย่างนั้นมียังไงบ้าง ผัดไทยอร่อยมากครับผม มีเส้นที่ว่าใช้น้ำที่เขาเป็นน้ำที่สำหรับน้ำปรุงในการผัดไทยในรสกลมกล่อม3รสเลยครับ ส่วนอันนี้คือ ส้มตำ เครื่องเคียงก็มี ไข่เค็มมีผักกาดดองมีหอยจ้อมีหมูจ้อ มีเกี๊ยวทอดและมีปลากรอบมีขนมจีนด้วย กระด้งนี้ก็กินได้ 2-3 คน อันนี้คือหอยทอดนะครับ แป้งนุ่มมากกรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากครับผม เดี๋ยวเรามากินกันก่อนกัน มา ลงมือ